สวัสดีครับวันนี้กลุ่มผู้ผลิตข้าวปลอดสารพิษชาวนารุ่นใหม่นะครับเราก็มาอยู่ที่แปลงนาของพี่ สิทธิชัยนะครับหรือพี่ตึงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์พี่ตึงนะครับว่าขั้นตอนการดูแลนะครับการปฏิบัติต่อข้าวนะครับตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้ มีขั้นตอนการทำงานยังไงบ้างครับผม
ครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางกลุ่มผู้ผลิตข้าวปลอดสารพิษจังหวัดชัยนาท
ครับ
ที่ได้แวะเวียนมาเยี่ยมเยียนในแปลงนาเกษตรอินทรีย์ข้าวไรซ์เบอรี่ของเรา คือการทำนาเกษตรอินทรีย์เนี่ยถามว่ายากไหมบางคนก็บอกว่ายากกับการทำขึ้นอยู่กับว่าเรามีความมุ่งมั่นที่จะทำเท่าไหร่ เราตั้งใจอย่างไร ตั้งแต่เริ่มเพาะกล้านะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็เป็นการทำแบบระบบ SRI 1 เมล็ด 1 ต้น 1 หลุม คืออายุการเพาะกล้าของเราอยู่ที่ 12-15 วันครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ตีตารางนะตีตารางนะครับ เราใช้ตีตารางห่างกัน 30 เซนอย่างที่เคยได้เรียนไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะเราไม่มีการใช้เคมีในการคุมหน้าดินนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรักษาระดับน้ำต้องทำเทือกให้เรียบ
ครับ
รักษาระดับน้ำในที่นี้คือต้องเปิดน้ำตั้งแต่วันที่ปลาเป้าเลยนะครับ
ครับ
ตลอด 25 วันเนี่ยคุมน้ำให้ได้เพื่อป้องกันการขึ้นของหญ้าหรือวัชพืชที่อยู่ใต้ดิน
ครับ
เราจึงใช้แหนแดงช่วง 10 วันหลังจากนั้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะเอาแหนแดงเท่าที่เห็นอยู่แหนแดงลงไปในแปลงนาเพื่อจะคุมบริเวณพื้นที่เพื่อไม่ให้หญ้าใต้น้ำเนี่ยเกิดขึ้นหรือวัชพืชต่างๆ แล้วเป็นตัวตรึงไนโตรเจนให้กับข้าวด้วย
เราก็จะมาถามพี่ตึงนะครับว่าขั้นตอนการดูแลข้าวนะครับในระยะช่วงแตกกอเนี่ยเรามีขั้นตอนการดูแลยังไงบ้างครับผม
ครับอย่างที่เราทราบอยู่แล้วเนี่ยจริงๆข้าวเนี่ยไม่ใช่เป็นพืชน้ำนะครับคือบางคนเนี่ยจะหล่อน้ำตลอดเลย
ครับผม
การที่หล่อน้ำตลอดจะทำให้การแตกกอของข้าวเนี่ยเปอร์เซ็นต์การแตกกอนี่ลดน้อยลง เรากำจัดวัชพืชเสร็จแล้วช่วงก่อน1 เดือนเนี่ยเราก็จะมีการ ปล่อยให้น้ำแห้ง ปล่อยให้น้ำแห้งในที่นี้คือเราจะทำระบบเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวที่มีท่อฝังลงไปนะครับ เพื่อวัดระดับน้ำ ในเรื่องของรายละเอียดอ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าการแกล้งข้าวนี่ทำอย่างไร แต่ที่นี่ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือการปล่อยน้ำช่วงที่ 25 วันไปแล้วหรือ 1 เดือนแล้วปล่อยให้หน้าดินนี่แห้ง
ครับ
รากพืชเนี่ยก็จะหาอาหารเองแต่ทำให้รากพืชเนี่ยยืด ปกติแล้วรากเนี่ยรากข้าวเราเนี่ยจะยาว 18 เซนครับแต่ทำให้ข้าวเราเนี่ยมีการที่จะหาอาหารทำให้ต้นนี้แข็งแรงนะฮะ
ครับ
ทำให้ปล่อยให้แตก
ครับผมแล้วขั้นตอนการบำรุงดูแลข้าวหลังจากที่เราแกล้งข้าวแล้วนะครับเราทำยังไงบ้
ครับช่วงนี้ก็คือเป็นการช่วงของการที่ให้ปุ๋ยกับต้นข้าวนะครับ หลังจากที่เราแกล้งข้าวแล้วเนี่ยดินจะแตกระแหงแล้วเนี่ยเราก็จะให้ปุ๋ยทางของเราเนี่ยก็จะใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เป็นขี้หมูอัดเม็ดนะฮะ
ครับ
คือหว่านในอัตรา1ไร่ต่อ1กระสอบ50กิโลนะครับการเราหว่านออกไปเนี่ยเราหว่านปุ๊บไปเนี่ยมันจะทำให้ปุ๋ยที่เราหว่านออกไปเนี่ยปุ๋ยอินทรีย์ที่เราหว่านก็จะลงไปตามร่องระแหงของดิน
ครับผม
ต้นข้าวเนี่ยก็จะได้ธาตุอาหารโดยตรงเลยหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เปิดน้ำเข้าแปลงนาเพื่อทำให้เกิดดินเกิดความชุ่มชื้น
ครับ ครับ
จากที่ระแหงที่มันแตกมันก็จะ ชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้ระแหงเนี่ยปิดรากข้าวเนี่ยก็จะได้ธาตุอาหารได้อย่างสมบูรณ์หลังจากนั้นนะครับ
ครับผมแล้วปริมาณที่ใส่นี่มากน้อยแค่ไหนครับ
คือจริงๆแล้ว ปุ๋ยอินทรีย์ของเราเนี่ยเป็นขี้หมูอัดเม็ดเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพพื้นดินของแปลงนาแต่ละที่นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าถ้าดินเรามีธาตุอินทรีย์ในธาตุอาหารในดินเยอะอยู่แล้ว คือข้าวโดยเฉพาะไรซ์เบอรี่เนี่ยไม่ต้องการความงามมากนะครับ ข้าวที่งามที่ดีเนี่ยไม่ใช่เขียวเข้มครับต้องเป็นเขียวตองนะฮะใบเขียวตองบางคนเนี่ยจะใส่แต่ปุ๋ยเยอะข้าวก็จะไม่ค่อยออกรวงเท่าไหร่ฉะนั้นต้องดูความเหมาะสมของพื้นที่นาแปลงนาเป็นหลักเลย
ครับ ครับผมก็จะถามพี่ตึงถึงเรื่องการดูแลโรคแล้วก็แมลงของนาข้าวเนี่ยเราใช้อะไรบ้างครับผม
ครับ ด้วยสายพันธุ์ของไรซ์เบอรี่แล้วด้วยพื้นที่แปลงนาของผมเนี่ยนะมันจะอยู่ในพื้นที่ที่อาจจะไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องกับแปลงนาข้างนอกเท่าไหร่เหมาะกับการทำนาเกษตรอินทรีย์โรคแมลงเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ จากที่ที่ผมทำมาเนี่ยจนอายุข้าวตอนนี้ก็จะ90 วันกว่าแล้วเนี่ยก็ฉีดเราใช้ โรคแมลงเนี่ยส่วนใหญ่คือข้าวหลังจากที่ได้ปุ๋ยแล้วเนี่ยมันจะมีความเจริญเติบโตต้นอ่อนเนี่ยซึ่งที่ประสบปัญหาแต่ไม่ถึงกับมากนะของแปลงนาเราเนี่ยก็จะมีพวกหนอนกอ
ครับ
บ้างเล็กน้อยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ถึง 10%
ครับ
แต่ทางเราเนี่ยก็ใช้ เมล็ดมันแก้วบดนะครับผสมหมักกับแอลกอฮอล์นะครับใช้ในอัตราส่วน100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรพ่นฉีดไปที่แปลงนา จากทำมาถึงวันนี้ฉีดไป2คราวเท่านั้นก็ช่วยดูแลเรื่องพวกนี้ได้ครับโดยสภาพแปลงนาของเราเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ที่มันมีศัตรูข้าวเนี่ยน้อยจะมีพวกตัวห้ามตัวเบียนเนี่ยซึ่งเป็นตัวที่จะช่วยกำจัดแมลงของเราเนี่ยอยู่เยอะอยู่แล้วนะครับแล้วในแปลงนาเราเนี่ยเราจะมีการใช้เชื้อราบิวเรียท่านที่เห็นจะมีแบนเนอร์ติดอยู่ในแปลงนาอยากจะสื่อให้ท่านผู้ชมหรือคนที่ผ่านไปผ่านมาได้รู้ว่าแปลงนาเราเนี่ยเราใช้
ครับ
การบริหารจัดการกำจัดแมลงโดยธรรมชาติเป็นเชื้อราเราก็จะใส่ในท่อ PVC เพื่อให้สปอร์ของบิวเรียเนี่ยกระจายเพื่อจะคุมในพื้นที่แปลงนา ตัวนี้ช่วยลดสภาพปัญหาในเรื่องของโรคและแมลงได้มากจริงๆในแปลงนาครับ
ครับผม ครับผมช่วงระยะเก็บเกี่ยวของไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่า ถึงระยะเก็บเกี่ยวแล้วเนื่องจากข้าวเนี่ยมันมีเมล็ดสีดำนะครับไม่เหมือนข้าวปกติตามที่พื้นที่เขาปลูกกันครับผมเราจะรู้ได้ยังไงครับ
ครับ ก็คือลักษณะเฉพาะของข้าวสไลด์เบอรี่เนี่ยจะมีอายุการเก็บเกี่ยวคือ 120 วันหลังจากการปักดำโดยประมาณนะฮะบวกลบขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละฤดูตอนนี้รวงของข้าวถ้ามองดูมันเป็นสีม่วงดำทั้งรวงเนี่ย
ครับ
การสุกของข้าวเนี่ยถ้าเกิดเป็นข้าวทั่วไปเนี่ยจะเป็นเขียวใช่ไหมครับแล้วก็จะเหลืองจากปลายรวงถึงโคนรวง
ครับ ครับ
สไลด์เบอรี่ก็จะเป็นม่วงอยู่ม่วงเข้มหลังจากที่ข้าวแก่เนี่ยเราดูจากปลายรวงเม็ดก็จะเป็นข้าวที่เป็นเหลืองเหลืองด้านๆเหลืองก็เหมือนสุกไปจนถึงโคนรวง
ครับ
ให้สุกทั้งหมดรวงเนี่ย
ครับ
นั่นคือช่วงที่เราต้องเก็บเกี่ยวแล้วก็ดูจาก ในแปลงนาในพื้นที่เนี่ยเรา เหลืองทั้งแปลงแล้วนะฮะแล้วก็ใบเนี่ยจะคือข้าวเขาเรียกว่าข้าวจะบ่มใบจะเหลืองทั้งแปลง
ครับ ครับผม
ก็เก็บเกี่ยวได้ครับ
ครับ ครับผมทีนี้เราก็จะมาดูผลิตภัณฑ์ของ Family Hydro Farm นะว่าตอนนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะครับอยู่ที่ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเรานะครับมีอะไรบ้างครับผม
ครับตอนนี้ทาง Family Hydro Farm เราเนี่ยก็ผลิตข้าวปลอดสารพิษเป็นข้าวกล้องสไลด์เบอรี่นะครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นข้าวกล้องสไลด์เบอรี่นะฮะ packaging เป็นสุญญากาศ1กิโลนะครับสามารถจะเก็บได้1ปีนะฮะอายุการจัดเก็บ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ทาง Family Hydro Farm ก็เลยจัดทำเป็น packaging ซึ่งมีการบรรจุ packaging นะฮะมีการติดโบริบบิ้นเพื่อให้ดูเป็นของขวัญของฝากให้กับคนที่คุณรักนะฮะอันนี้จะเป็นในรูปของลักษณะของกระบุงนะฮะคือเป็นกลิ่นอายของชาวนาของคนทำนาของคนปลูกข้าวคือกระบุงอยู่คู่กับคนไทยมานาน
ครับ
ตอนนี้ทางกลุ่มเราก็มี ผลิตภัณฑ์ต่อยอดเกี่ยวกับข้าวสไลด์เบอรี่คือสารสกัดจากข้าวสไลด์เบอรี่นะครับก็เป็นสบู่กลีเซอรีนออร์แกนิกนะครับสูตรหนึ่งวางจำหน่ายแล้วนะฮะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติโดยเฉพาะไม่ใส่วัตถุกันเสีย
ครับ ครับ
ช่วยดูแลผิวนะครับขจัดผิวเก่าให้เซลล์ผิวใหม่ขึ้นมากระจ่างใสตอนนี้เป็นของคนไทยล้วนๆนะครับทำก็อุดหนุนเกษตรอินทรีย์กับเราได้ครับ
ครับผมเป็นนะครับชาวนารุ่นใหม่ของแท้นะครับ
ครับ
ครบวงจรนะครับตั้งแต่ผลิตยันแปรรูปแล้วก็จำหน่ายเองด้วยนะครับ
ครับ
ก็ข้อมูลการเรียนรู้นี่ถ้าเราอยากจะศึกษานี่เรามาที่กลุ่มได้ไหม
ก็ยินดีนะครับก็ แนะนำโทรแจ้งล่วงหน้านิดนึงฮะบางทีอาจจะไม่ได้อยู่ที่ฟาร์มอาจจะติดธุระที่ไหนเนี่ยแต่เราส่วนใหญ่แล้วเราจะเปิดให้คนที่เข้ามาเนี่ยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
ครับผม
ได้ตลอดครับ
ครับก็สำหรับวันนี้ทางกลุ่มนะครับผู้ผลิตข้าวปลอดสารพิษจังหวัดชัยนาทนะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณพี่ตึงมากๆนะครับที่มาให้ข้อมูลนะครับความรู้ในการปลูกข้าวแล้วก็แปรรูปนะครับก็นะครับสำหรับวันนี้ก็ทางกลุ่มผู้ผลิตข้าวปลอดสารพิษนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผม
สถานที่นะครับ Family Hydro Farm จังหวัดชัยนาทนะครับแล้วก็ขอบคุณข้อมูลนะครับดีๆที่นะครับพี่ตึงได้ให้เรานะครับก็สำหรับวันนี้ครับผมก็ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ ครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ
ครับ